การขับเคลื่อนสืบสานศาสตร์พระราชา ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เป้าหมายความยั่งยืนโลก ความสำคัญและปัญหาของดิน เมื่อปีพุทธศักราช 2562 องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO คาดการณ์ว่าอีกประมาณ 60 ปี ดินที่มีคุณภาพจะหมดไปจากโลก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่การผลิตอาหารทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศในภูมิภาคเอเชียและไทยที่เป็นประเทศเกษตรกรรม ต้องอาศัยดินเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญ ขณะที่ความต้องการอาหารทั่วโลกจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นมากกว่า 100% ซึ่งแน่นอนว่าทั่วโลกจะต้องประสบกับวิกฤตขาดแคลนอาหาร หากปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไข องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรดิน จึงได้กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก เพื่อรณรงค์ให้ทั่วโลกหันมาใส่ใจรักษาและพัฒนาดินให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่ประชากรโลก และเป็นการถวายสดุดีพระเกียรติคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ทรงศึกษาค้นคว้าวิธีการจัดการทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนนำมาซึ่งความเป็นอยู่ที่ดีของเกษตรกรและประชาชนชาวไทย โดยมีเป้าหมายมุ่งเน้นเรื่องการสร้างความหลากหลายทางชีวภาพในทรัพยากรดิน ต่อการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยได้กำหนดแนวทางการสร้างความหลากหลายทางชีวภาพในทรัพยากรดินไว้ 8 แนวทางด้วยกัน ได้แก่ 1. สร้างดินและปรับปรุงโครงสร้างดิน 2. การสนับสนุนให้เกิดการหมุนเวียนธาตุอาหารในดิน ให้ต้นไม้ได้เจริญเติบโต ผลิดอกออกผล 3. ช่วยให้ดินดูดซับและกรองน้ำ 4. ช่วยสร้างความต้านทานต่อโรคและแมลง 5. เป็นแหล่งของยารักษาโรคและใช้เสริมสร้างสุขภาพที่ดีแก่มนุษย์ 6. ช่วยแก้ไขปัญหาดินปนเปื้อน 7. ช่วยลดและบรรเทาปัญหาโลกร้อน 8. เป็นการรักษาระบบนิเวศ กรมการพัฒนาชุมชนกับการขับเคลื่อนกิจกรรมสนับสนุนวันดินโลก ในฐานะหน่วยงานภาครัฐของไทย มุ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากในระดับชุมชนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาดิน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารแก่คนในชุมชน อันจะนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดี และการพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนให้มีความเข้มแข็งและมั่นคง จึงได้ผนึกกำลังกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคประชาชน ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เพื่อดำเนินงานในการขับเคลื่อนสืบสานศาสตร์พระราชา ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เป้าหมายความยั่งยืนโลก เป็นการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์พื้นที่เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้เป็นพื้นที่ต้นแบบสำหรับการบริหารจัดการน้ำ อาหาร และพลังงานอย่างสมดุลและยั่งยืน ใช้การบริหารจัดการพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยเริ่มต้นจากการให้ความรู้คน ทั้งทางทฤษฎีและวิธีปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ให้คนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาและออกแบบพื้นที่หาแหล่งน้ำหรือปรับปรุงพื้นที่รองรับน้ำฝน เพื่อนำน้ำนั้นมาใช้ในการฟื้นฟูและปรับปรุงคุณภาพของดิน โดยเน้นหลักการ เลี้ยงดิน ให้ดินเลี้ยงพืช ให้พืชเลี้ยงเรา และสร้างความหลากหลายทางชีวภาพในทรัพยากรดิน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ สร้างความมั่นคงทางอาหาร และพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับครัวเรือน และตำบลอย่างยั่งยืนต่อไป โครงการดังกล่าวได้มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมการประกวดรางวัลดินโลก ผ่านกิจกรรมด้านต่างๆ ที่มีความหลากหลาย เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มได้อย่างเหมาะสมดังนี้ ด้านการศึกษา มีการจัดกิจกรรมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในหลักสูตร การพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนาโมเดล แก่ชุมชน และผู้ที่สนใจเช่น การปลูกป่า 5 ระดับบนพื้นที่ของโคก เป็นการสร้างหน้าดินและปรับปรุงโครงสร้างดิน ช่วยให้ดินดูดซับและกรองน้ำผ่านระบบรากของต้นไม้ การสร้างหนองหรือพื้นที่กักเก็บน้ำสำหรับใช้ในกิจกรรมต่างๆ และช่วยสร้างความชุ่มชื้นให้แก่ดิน และการสร้างพื้นที่นา เพื่อเป็นพื้นที่สร้างแหล่งอาหาร ผ่านการทำเกษตรอินทรีย์เลียนแบบธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมีเป็นต้น เพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติงานและพัฒนาพื้นที่การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาชุมชนของตนเอง งานภาคสนาม การเฉลิมฉลอง มีการจัดกิจกรรม เอามื้อสามัคคี ให้ผู้ผ่านการอบรมด้านการศึกษาลงพื้นที่ภาคสนาม ร่วมกับคนในชุมชน ร่วมกันทำงานฟื้นฟูและสร้างความหลากหลายทางชีวภาพในทรัพยากรดิน และการจัดกิจกรรมปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกรักกับพช.สร้างความมั่นคงทางอาหาร ร่วมกับผู้นำ เกษตรกร และประชาชนในชุมชนต่างๆ โดยเริ่มจากการฟื้นฟูและสร้างความหลากหลายทางชีวภาพในทรัพยากรดิน กิจกรรมร่วมกับเกษตรกร มีการสร้างนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบจากผู้ว่างงานที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และทีมครูวิทยากรจิตอาสาพัฒนาชุมชน ที่ผ่านการอบรมจากโครงการด้านการศึกษา ลงพื้นที่ทำงานร่วมกับเกษตรกรในชุมชน เข้าทำงานฟื้นฟูและสร้างความหลากหลายทางชีวภาพในทรัพยากรดิน ร่วมกับเกษตรกรใน 25,179 พื้นที่ กิจกรรมเฉลิมฉลองภาคสนาม มีการจัดกิจกรรมวาไรตี้ เพราะคุณทำเราจึงตามไปดู สร้างศูนย์แบ่งปัน สร้างความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้แนวคิด 1 หมู่บ้านดูแลคนได้ทั้งตำบล ในพื้นที่ 1,000 ตำบล เพื่อคัดเลือกตำบลต้นแบบ และกิจกรรมประกวดหมู่บ้าน มีทั้งการนำแนวพระราชดำริ และองค์ความรู้ด้านการฟื้นฟูและสร้างความหลากหลายทางชีวภาพในทรัพยากรดิน จากศูนย์ศึกษาพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ และคัดเลือกหมู่บ้านที่นำองค์ความรู้มาขยายผล และพัฒนาจนเป็นผลสำเร็จเชิงประจักษ์ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบ จากที่ได้กล่าวมา กรมการพัฒนาชุมชน สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และภาคีเครือข่าย ได้ดำเนินการในกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งผลต่อการสร้างความหลากหลายทางชีวภาพในทรัพยากรดิน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างดิน และปรับปรุงโครงสร้างดิน ผ่านการห่มดิน การสนับสนุนให้เกิดการหมุนเวียนธาตุอาหารในดิน ให้ต้นไม้ได้เจริญเติบโต ผลิดอกออกผล ผ่านการเลี้ยงดิน ให้ดินเลี้ยงพืช การช่วยให้ดินดูดซับและกรองน้ำผ่านการปลูกหญ้าแฝก ซึ่งเป็นกำแพงที่มีชีวิตเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ ผ่านการใช้น้ำหมักสมุนไพร7รส และงดใช้สารเคมีลงในดิน ผ่านการปลูกพืชผักสมุนไพร การปลูกไม้6ดอ ดู ดม ดื่ม แดก เด็ด โดบ ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดเป็นการดำเนินการตามคำขวัญวันดินโลก Keep Soil Alive Protect Soil Biodiversity หรือรักปฐพี คืนชีวีที่หลากหลายให้ผืนดิน เป็นการเพิ่มความหลากหลายให้กับพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ทั้งพืชและสัตว์ สร้างความมั่นคงทางอาหารได้อย่างยั่งยืน และสร้างรูปแบบการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางการพัฒนาที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งตอบสนองไปสู่เป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืนของโลก